สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ ในเมื่อ ต้นน้อยหน่ายังเล็กเนี่ย เขาก็ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ คือต้องรอ3 ปีถึงจะ ให้ผลผลิตหรือ2 ปีครึ่งให้ผลผลิตนะครับ ก็ นี่ นะครับ เราก็จะต้องปลูกอย่างอื่นแทนนี่มะละกอนะครับ ส่วนใหญ่ ปลูกน้อยหน่า คือมะละกอเนี่ยปีหนึ่งก็ได้กินนะครับน้อยหน่าเนี่ยมัน3 ปี เพราะฉะนั้นเราจะปลูกน้อยหน่า นะครับ แถวน้อยหน่านี่สังเกตดูน้อยหน่าน้อยหน่าน้อยหน่าไปยันนู่นเลยนะครับ แถวนี้ก็เอามะละกอ สับหว่าง นะครับมะละกอสับหว่าง นี่มะละกอได้กินแล้ว เห็นไหม น้อยหน่าต้นแค่นี้เอง นิดเดียว นะครับ ดูต้นมองแทบไม่เห็นเลยนะ นี่ครับ มองแทบไม่เห็นเลย นะครับ เนี่ยมองไม่เห็นเลย ข้างในนี่ก็มองไม่เห็นนะครับ เล็กมาก นี่ในหน้านะครับ แต่มะละกอเราจะสับกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูครับตามแถวเป็นมะละกอสับหว่างน้อยหน่า อันนี้คือ ช่วงที่ ต้นไม้เรายังไม่ได้ผลนะครับ เราก็ต้องปลูกอย่างอื่นไปนะครับ บางคนก็ถ้าชอบปลูกผักก็ปลูกพวกผักชีผักตุ้ง พริกอะไรปลูกได้หมดนะครับ เอาที่ว่า1 ปีได้กินนะครับ แต่ว่ามะละส่วนใหญ่แถวเนี้ยที่ปลูกมะละกอเพราะว่า เขาไม่ค่อยชอบทำแบบ เขาเรียกอะไรอะผักพื้นบ้านนะครับ มันดูแล ยากเพราะว่ามันอยู่ในไร่นะครับ ก็คือปลูกทิ้งปลูกแล้วปลูกเลยนะครับ ก็จะเป็นน้อยหน่ากับ มะละกอนะครับ เพราะอะไร เพราะมะละกอเนี่ยปลูกปุ๊บเนี่ย6 เดือนเขาเริ่มเก็บได้นะครับพอเก็บได้เนี่ยเขาจะเก็บได้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าต้นมันสูงเขาก็ฟันตัดทำสาวนะครับ มันจะอยู่ได้ประมาณ2 ปี 2 ปีก็พอดีในนาเราก็เริ่มโตแล้วก็โละมะละกอออกนะครับ เราก็จะได้ ในนา สวยๆนะครับ เต็มแปลง ที่ไม่ปลูกกล้วย นะครับ ไม่แนะนำให้ปลูกกล้วยนะครับ เพราะว่ากล้วยหน้าแล้งเขาจะดื่มน้ำจากในนาเข้าไปอีก มันจะเป็นการซ้ำในนา แล้วก็กล้วยนี่โตไวมากนะครับ ไม่เหมือนมะละกอนะครับ มะละกอนี่มีแค่ต้นเดียว แต่กล้วยเนี่ยมันจะแตกหน่อเยอะมากนะครับ ก็ โซนนี้ก็จะไม่ค่อยปลูกกล้วย ในร่องในนานะครับ นอกจากว่าต้นในนาปี7ปี8ปี9ปี10ที่มันตายนะครับ พอมันตายเขาก็จะกล้วยไปซ่อม เพราะอะไร เพราะว่ามันห่างจากน้อยหน่าเยอะแล้ว เพราะน้อยหน่าต้นที่เป็นก็เป็นน้อยหน่าต้นที่ตายก็ตายไป ต้นไหนตายก็เอากล้วยไปปลูกแทน ซ่อมได้นะครับ ไม่ปลูกมะกอเพราะมะกอ ต้นมันเล็กนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ ในนาเราต้นเล็กเราต้องปลูกมะละกอครับ เพื่อว่าแสงแดดจะได้โดนน้อยหน่าน้อยหน่าเราก็จะได้โตวันโตคืนจะโตไวนะครับ ก็คลิปนี้เป็น การปลูกพืชแบบผสมผสานที่ว่า ช่วงน้อยหน่าที่เรายังเก็บไม่ได้ เราจะปลูกอะไรแทนดีนะครับ ก็ผมก็มี มะกอมาแนะนำให้ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ